ที่คนชอบบอกว่ากฎเกณฑ์แค่นี้ยังรับไม่ได้แล้วจะไปอยู่ในสังคมได้ยังไงจริงๆหยกไม่ได้ปฏิเสธกฎเกณฑ์แต่หยกตั้งคำถามว่ากฎเกณฑ์เหล่านี้มันมาจากไหน คนหนึ่งคนจะเป็น active citizen by heart อะ ด้วยจิตวิญญาณของเขาอะ เรากลับสงสัย
ไม่ทำอย่างนี้ แล้วทำไมไม่ชี้แจงให้ชัดเจนล่ะคะ น้องหยกเข้าไปอ่านเพจประชาสัมพันธ์โรงเรียนได้ค่ะน้องหยกไม่ทำอย่างนี้ น้องหยกทำอย่างนี้ไม่ได้น้องหยกทำอย่างนี้ไม่ได้
จริงๆเวลาพอเรามองหยกณสถานการณ์ที่เขาแสดงออกในนาทีนี้ป้าคิดว่ามันก็ไม่แฟร์เนาะต่อให้ไม่ใช่หยกก็ไม่แฟร์ที่เราจะมองเขาในเชิงปรากฏการณ์โดดๆโดยที่ไม่เชื่อมโยงกับที่มาและที่ไปเนาะดังนั้นถ้าให้แฟร์ก็คือเราต้องถอยกลับไปว่า มันเกิดอะไรขึ้น กับหยกเด็กคนหนึ่งอายุ 14 ปีนะคะถูกจับถูกข้อหา 112 สำหรับหยกซึ่งเป็นผู้เสียหายในเหตุการณ์นี้เขารู้สึกว่ามันไม่แฟร์พอมันไม่แฟร์ปั๊บเขาก็หมุนตัวนั่งหันหลังให้ศาลซึ่งนี่เป็นการโต้ตอบอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในกระบวนการยุติธรรมเป็นการแสดงการในเชิงสัญลักษณ์ว่าฉันปฏิเสธอำนาจนี้นะเพราะว่าคุณไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับฉันป้าคิดว่าการตั้งข้อหา 112 เนี่ยเป็นสารตั้งต้นอันหนึ่งการแสดงออกของหยกไม่ว่าจะการแต่งชุด ไพรเวทไปโรงเรียนการย้อมสีผมหรือว่าการปีนโรงเรียนเนี่ยนะคะคือรวมๆแล้วเนี่ยทั้งหมดนั้นน่ะมันอยู่ในสับเซตของการต่อต้านอำนาจนิยม
หนูว่าก็น่าจะต้องมาหาจุดร่วมกันคนละครึ่งอะไรบางอย่างที่แบบ มันเหมาะสม คือการแต่งชุดอ่ะ ก็ขอให้มันอยู่ในหลักที่มันเรียบร้อย ก็คุณก็แค่บอกมาว่าตรงไหนมันไม่เรียบร้อยมันไม่ดียังไงเราก็พร้อมที่จะปรับแก้เสมออยู่แล้ว มันก็คือชุดนักเรียนหนูว่ามันเป็นอำนาจนิยมอย่างหนึ่งอะ
ถ้าเราดูปรากฏการณ์หยกเนี่ยมันมีอยู่2 part เนาะก้อนที่เป็นเป้าหมายว่าฉันจะต่อต้านทุกอย่างที่เป็นระบบอำนาจนิยมกับอันที่2ก็คือวิธีการต่อต้านของฉันบางคนก็อาจจะไม่ได้ติดใจนะกับเป้าหมายของหยก ก็คนหลายคนก็เคยเป็นนักต่อสู้มาก่อนนะคะฉันก็เคยหนีโรงเรียนฉันก็เคยปฏิเสธคนหลายๆคนก็ยอมรับเป้าหมายนี้ได้บอกว่าก็โอเคนะแต่ครูไม่ชอบที่มันทำแบบนี้ ก็ตกลงว่าคือยอมรับเป้าหมายคนส่วนหนึ่งแต่ไม่ยอมรับวิธีการแต่คนจำนวนมากไม่ยอมรับทั้งเป้าหมายและไม่ยอมรับทั้งวิธีการ ป้าคิดว่าสังคมไทยย้อนแย้งกับเรื่องพวกนี้เอาอย่างเช่นถ้าเราไปดูหนังเรื่องโจ๊กเกอร์กันเวลาเราเห็นโจ๊กเกอร์ในหนังเนี่ยนะคะเรากลับมาเขียนวิพากษ์วิจารณ์รีวิวกันบนความเข้าอกเข้าใจว่าบาดแผลของโจ๊กเกอร์คืออะไรในที่สุดโจ๊กเกอร์ต้องลุกขึ้นมากบฏต่อสังคมเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่ถูกกระทำเขาก็เลยเปลี่ยนตัวเองจากเหยื่อเป็น actor เอ้ยเราเข้าใจหมดเลยนะ เวลาเราเห็นไกลๆเห็นในหนังแต่เมื่อไหร่ที่เราต้องเผชิญหน้าหรือเราเป็นผู้มีส่วน ได้เสียอย่างใกล้ชิดกับคนคนนั้นน่ะเราก็จะเปลี่ยน ทันทีเลยเหมือนเราก็ไม่ได้ตรงไปตรงมากับวิธีคิดของเราซึ่งอันนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ในประเทศนี้ต้องฝึกฝนฝึกฝืนวิธีคิดของตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่าเรื่องของหยกเนี่ยมันเล่าชัดเลยว่าผู้ใหญ่ในประเทศนี้ไม่เสถียร ทางความคิด ซึ่งมันเหมือนกับเราลืมไปเลยอะว่าวันคืนที่คนคนหนึ่งเป็นเด็กและวันคืนที่คนคนหนึ่งกำลังต่อสู้อะไรบางอย่างมันก็มีวิถีการต่อสู้ของตัวเองไง จริงๆปรากฏการณ์ของหยกเนี่ยนะคะมันกำลังจะบอกกับสังคมว่า เด็กรุ่นหลังๆ Gen Z เนี่ยนะคะเขามี การต่อต้านหรือการไม่เห็นด้วยกับระบบอำนาจนิยมจริงๆนะ แม้ว่าปรากฏการณ์นี้มันจะ แสดงออกชัดผ่านหยกเพียงหนึ่งคนในนาทีนี้แต่ไม่ได้แปลว่ามีหยกเพียงคนเดียวใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อมันเป็นปรากฏการณ์ที่มันน่าจะมีมวลซ่อนอยู่ข้างล่างเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะคะถ้าสังคมไทยอ่อนไหวสังคมไทยต้องการเดินทางต่ออย่างมีสตินะคะอย่างที่ไม่ทิ้งร่องรอยแห่งปัญหาเอาไว้ให้มากมายเนี่ย สังคมไทยจะต้องมานั่งทบทวน โครงใหญ่ของประเทศก็คือระบบอำนาจนิยมของเรา